โอ้โฮสวัสดีทุกคนเลยนะครับ นี่คือตู้เย็นใหม่นะครับ ที่ของที่ซื้อวันนี้นะครับผม นี่เลย นะครับก็จะมีตู้เย็นนะครับผมนะฮะโอ้โฮใหญ่มากแต่ว่าเราไม่สามารถนะครับผม เอากลับบ้านได้นะครับ เพราะว่าทางทางช่างเขาบอกว่า กลัวเราติดตั้งไม่เป็นเอาลงไม่เป็นมันหนักมากนะครับ เขาก็เลยจะ เอาไปส่งให้นะครับจะเอาไปส่งให้นะครับ ก็ตู้ใหญ่ครับตัวนี้นี่ตู้ใหญ่มากนะเขากลัวแบบสั่นสะเทือนครับพี่น้องนะไงไอ้ไอ้เรายืนยืนข้างๆหน่อยสูงกว่าไอ้ปะโอ้โหสูงกว่าไอ้โนอีกนะครับ นี่แหละเขาก็กลัวเรายกไม่ได้ กลัวเราสะเทือน
หรือว่าเขาจะได้รับประกันเวลาการขนย้ายเพราะว่าแบบกลัวแบบเวลาที่ขนย้ายแล้วมันนู่นนี่นั่น
แมนแมนแมน อืม นะฮะนี่แหละคือสาเหตุที่เราเอากลับไม่ได้วันนี้นะครับ เขาจะไปส่งให้วันจันทร์นะครับทุกคน อืมตอนนี้ก็กำลังเขียนไอ้บ่ไอ้ไอ้ไอ้เขียนทางเขาก่อนกูกอกเลย
อืม
แมนทางเขาเลย แล้วก็เขียนบ้านเขาเลย จบ แล้วเขาจะโทรหาเขาเอง
อืม
อืม
นี่นะ
อ่า
อืม
แมนตรงไปประมาณสี่กิโลไหนมั้งเนาะสี่กิโลเขียนเลยสี่กิโล
โอ้
แล้วก็ก่อนเข้ากกอกอ่า แมนอ้ายอืมแค่นั้น
เข้า
กกอกนี่
รวมไป
แต่เขาต้องโทรหาเฮาคือเก่าอืมได้เลยนะครับไงมีก็จะมี นี่น้ำปั่นแป้งแล้วก็
เนี่ยปั่นแป้ง อันนี้เป็นเตาอบ
มันจะอบนะครับ
ใหญ่เหมือนกันนะ
อืมง่าย
ผมส่งพระเจ้าที่ไปฮอดมาผมก่อน
อืมไอ้จำผมได้บ่เนี่ย
โอ้ยนึกว่าแม่นไผบาดนี้
โอ้
โอ้ย
ย
ไม่ได้เจอกันหลายปีเลย
ก็จื่อเจ้าได้อยู่
สวัสดีครับมาต้อนรับครับ
ครับ
อ้ายอ้ายสมัยก่อนไปกินน้ำกันตลอด อืม
ก็แค่จูนไง
เห็นอ้อยเหรอไม่เหรอ
นายก แม่นผมบ่เคยเล่นให้กินน้ำกันอยู่สกลนี่ล่ะ
ไปเล่นดนตรีแล้วกัน
อืม นะฮะนี่ตู้เย็นต้องให้เขาเอาไปส่งที่บ้านได้นะ
ส่งใช้ยีธาตุบอลี่ใช่
หมออยู่กกอก
อ๋อครูก็
อืม บ้านบ้านเราเนี่ยแหละกกอกซื้อตู้เย็นใหม่
เบียร์ให้ยังอยู่ซะเดี๋ยวนี้
เรียกเฮ็ดมาลุย YouTube อ้ายเฮ็ด YouTube
อ๋อ จริงๆก็มีหลายตัวบอกให้ไอเฮ็ด channel เกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้ว
แม่นเฮ็ดเลยอ้ายอืมนี่นะ
เพราะว่าหนึ่งก็คือเขาอยากไปคุยกับคนที่เป็นเป็นอะไรนะ
แม่น
เป็นคนที่คลุกคลีกับมัน
อ้ายมีหยังที่ลดลดราคาแนะนำบ่ตอนนี้ไหม
ตอนนี้บอก
แบบลดลงแบบสุดๆเลยไหมแบบเป็นตาซื้อไหม
มี QLED 75 นิ้วซัมซุงจะเกือบเจ็ดหมื่นนะมันเหลือสามหมื่นเก้าแล้วก็แถม
บ่
มันมีโปรโควต้าพิเศษแถม soundbar Polk Audio อีกเครื่องหนึ่งเก้าพันเก้า
เหลือสามหมื่น
คือทีวีธรรมดา 75 นิ้วมันก็หลักประมาณสี่หมื่นนะ
อืมอืม
แต่ตัว QLED มันจะจัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียมทีวี
อืม
ที่เรียกพรีเมียมทีวีคือจอมันจะดีกว่าทีวีกลุ่มอื่น ทั้งคุณภาพอายุการใช้งานการประมวลผล
อ๋อ ครับ
และก็เรื่องสีสันที่มันสบายตากว่าทีวีประเภทอื่น
อืม ครับ เอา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 ไว้ก่อน
ลดน้อยมืออื่น เดี๋ยวนี้โปรโมชั่นโควต้ามันมาเร็วไปเร็วมากเลย
มา
มันอิงกับตลาดออนไลน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้อันไหนก่อน
ได้เบียร์เบียร์ยังได้อย่างเบียร์ทักมาหาให้ก่อนก็ได้
ได้ได้
เพราะว่า
ให้ใส่เฟซเก่าเฟซเฟซบุ๊กตัวเก่ามา
เฟซเก่าแล้ว
เดี๋ยวเฟซเฟซตัวเก่า
ดุสิตนะพิมพ์เข้าไปเลยดุสิตเอสซัมซุง
ครับ ครับครับเห็นเห็นอยู่บ่ได้ไปหาโอมเลยบ่นี่
ล่าสุดไปไปนั่งกินข้าวอยู่ร้านเพิ่นประมาณสามสี่เดือนที่แล้วนั่นแหละ
มา โอ้ย โดนหวดบ่ได้แวะหาเทื่อมันสิแวะมาเล่นนำอยู่จักมื้อหนึ่งมาหาอยู่
มื้อนั้นพอดีอัน
อืม
มีหมู่รุ่นอ้ายมาตรวจงานมาจากกรุงเทพก็เลยพาเขาเจ้าไปนั่งกินข้าวครับ
ครับ ครับก็ ไปหาอ่าอยู่หาโทรศัพท์น่ะ
ไม่เพราะว่า
นะครับ อันนี้ก็รอให้เอาไปส่งวันจันทร์นะครับผมนะฮะรอส่งวันจันทร์นะครับ เพราะว่า อ่าเขาจะรับประกันให้เนาะ
รับประกันครับ อย่างพวกตู้เย็นเนี่ยโดยส่วนมากรับประกันสิบปีนะ
เพราะว่าเขาย้านเราเอาไปแล้วมันพังแหมอ้ายเขาเลยสิอาสาไปส่งให้หั้นนะเนาะ
ไปส่งชัวร์ที่สุดดีที่สุดหนึ่งป้องกัน
อืม
บุบแตกสลายเสียหายอะไรต่าง ๆ นานา
แม่นๆอืมวัน
ให้ช่างไปส่งรอนิดเดียว หนึ่งถึงสองวัน
วันจันทร์ วันจันทร์ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง โอเค นะฮะ
เพราะมันเคยมีหลายเคสที่ลูกค้าเอากลับเองบางทีก็อย่างเช่นทีวีจอแตกบ้างตู้เย็นบุบเครื่องซักผ้าบุบต่าง ๆ นานาแบบนี้
อืม
เพราะบางทีอุปกรณ์ที่มันหนักๆเครื่องใช้ไฟฟ้ามันหนักๆมันยกยาก
อืม อันตรายอ้ายเนาะ
นะ
อืม
มันมีคนที่คุกคีโดยตรงจะรู้วิธียก
อืม
รู้วิธีเคลื่อนย้าย
อืมโอ้ยติวถ้าเราซื้อเราสิบ่ได้ให้คนยกไปให้บ่ติว
ก็ไปส่งไง
บ่
แต่ว่าเราจะเสียค่าส่งนะเพราะว่าเราอยู่ท่าพนม
อืม อืม
ตัวไหนตัวไหนที่ส่งฟรีได้เนี่ยจะส่งภายในระระยะทางจากโรบินสันในห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
ตัวที่ส่งฟรีไม่ได้ก็ห้าสิบโลแรกนะฟรี
ถ้าถ้าสมมุติว่าเกินเกินกิโล เกินประมาณแปดกิโลนี่
กิโลเมตรละสิบบาทวัด GPS
อ๋อ เมตรละสิบบาท
กิโลเมตร กิโลเมตร
อ๋อ กิโล กิโลละสิบบาท
กิโลเมตรละสิบบาท
กิโล
อ๋อ
กิโลหนึ่งอะสิบบาท
เจ็ดสิบโลก็ห้าสิบโลแรกก็ฟรี
อ๋อ
จ่ายแค่
อ๋อ
จากนี้ไป
ยี่สิบกิโลหลัง
จากนี่ไปธาตุก็ประมาณแปดสิบ
อ๋อ อ๋อ
ก็จะ
อืมอืม
เพิ่มอีกสามร้อย
เดี๋ยว ผมขอตัวแป๊บหนึ่งเด้อ
โอเคไอ้ไอ้โอเคครับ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 
พอดีลูกค้ามา เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับตัวตัวไปเสร็จเขาส่งส่งเข้ามา
อ่ะรอไปเสร็จครับตอนนี้
รหัสในการเปิด
อ่ะอดใจรอหน่อยเนาะวันจันทร์
อืมวันจันทร์วันจันทร์
ให้เขายกแม่ดีกว่าชัวร์ที่สุดละ
เพื่อความสะดวกเพราะเพื่อนรู้จักวิธีขนส่งเนาะ
แมน แมนแมนแมนเขา
ไอเราเอารถมาพี่รถพี่เบียร์เผื่อบางทีขึ้นเขาเผื่อเรามัดไม่แน่นเนาะ
แมนแมน เพื่อมันล่มปึ้ง
ใช่ลมปึ้งลงมาก็
อันตราย
ให้เพื่อนเพื่อนไปส่งอ่ะเพื่อนมีวิธีการเนาะ
อืม
แล้วก็เพื่อนจะไปถึงเพื่อนบุบสลายเพื่อนก็แกะให้ดู
แม่นก็พอดีเขาไปกลับไปก็ไปจัดหาที่ว่างไว้
ใช่ไปเตรียมตัวหาหมอ
มันใหญ่อยู่เลยเนี่ย
ใหญ่เลย
ใหญ่กว่าไอ้นกเลยนะ
ยิ่งหน้าร้อนพี่นกเข้ามานอนได้เลยได้หน่อย
เออ ไอ้
ร้อนก็เป็น
ไอ้เขาไปนอนนะผมจะอัดไว้อะก็ล็อกไว้เลย
อ่ะเฮ้ยหนาว
อันนี้อยากรู้ว่าเขาขายหรือเขาเอียงไงเนี่ยหรือให้กินฟรีอ่ะเนี่ย
ขายขายคุณขาย
บอก
แล้วนี่เราแบบ
หืม
เครื่องดูดฝุ่น
เออเดี๋ยวไปเบิ่งที่หลังนั่นน่ะนะอยากได้บ่ล่ะจักบาท
ไม่น่าดู
ไหนอุ้ยแลก
อ่ะอันนี้
ยังแลกซื้อเพียง
ขนาดเล็กซื้อ
ขนาดแลกซื้อไอ้เนี่ยนะโอ้โหโอ้โหนี่นี่นะ
หึมีลำโพงพี่ เออ นี่ลำโพง J JBL เลยนะเนี่ย
โอ้โหจักบาทนี่พันเก้า
พันเก้าร้อยโอ้ย
โอ้โหเสียงดีนะนี่
ทำไปออนซอนเหมือนกันค่ะอยากได้เครื่องดูดฝุ่นนะทำเป็นเงียบ
อือหือ เอาไหม โอ้ยเขาจะมีเงินไหมอยากแลกซื้อ
ค่ะ
โอ้ยกวาดเอาละติ๋วดีแล้วดูดมันบ่สะอาดดอก
ไม่ไม่มันก็สะอาดอยู่นะเพิ่มฝุ่นมันก็หมดแล้วก็กวาดแล้วก็ดูดมัน
อืม โอเค โอเค เอาค่อยว่ากันติ๋วติ๋วนี่นี่นี่สี่ร้อยนี่
เอาไม่จะไปซื้อเอามา
ซื้อบ่แหละเอาบ่แหละ
ซื้ออะไรมาเนี่ยไปตั้ง
โอเคโอเคพี่นัทแลกซื้อเนี่ยได้ไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวไปสร้างน้ำหนักเนี่ย โอเคทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับผม สวัสดีครับ